ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันต์ชิดเชยชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน
คิตตี้ซัลลี่ว่านะ ร้องอย่างเดียวไม่สนุกเลย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ซัลลี่คิดว่าเราไปเต้นกันดีกว่า ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูซัลลี่จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เคลื่อนไหวตามบทเพลง ยามลมโชยมา
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันต์ชิดเชยชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำคุณรำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนผันยายมันคอย นอนยังละเมอ เธออยู่หนใด
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำกิจกรรมกันได้ไหมเอ่ย รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูซัลลี่ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย